ครับ นี่นะครับ ประทัดที่ให้เด็กๆ เล่น
ขายอยู่ทั่วไปตามร้านเลยครับผม
ขายทั่วไปตามร้านครับ ผมไม่ขอเอ่ยนะครับว่าซื้อจากที่ไหน ทุกคนอาจจะรู้ดี
มันเป็น ดูสภาพ
นี่เรามาดูนะครับ
สภาพก่อนจุด
ไอ้นี้คือเหล็กนะครับ เหล็กนะครับ
ดูสภาพหญ้าครับ
เหล็กนะครับ นี่หญ้านะครับ
สภาพเก่า สภาพเก่าครับ
เอาไหมครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันดูนะครับ เอา จุด
จุด เดี๋ยวมึงแล่นให้เร็วนะ เอาเนี่ยไปเช็ค ไม่ได้เลยวะ
นี่เหรอ
นี่เดี๋ยว
เอาไป เดี๋ยววิ่งนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง จุดเลย
ไอ้โจ้ไม่ต้องวิ่ง กูวิ่งแล้ว
อุ้ย ครับ ชัดเจนครับ
วิ่งเลย
ดูสภาพหญ้า
ฟุ้งเย็ดเป็ด
รอบควันนะครับ
เหล็กจุยครับ
หญ้าหายหมดครับ
เหล็กจุยคืนสภาพเลย
เหล็กนี่หักเลยครับ
ดูปะหญ้าเมื่อกี้
ถ้าเป็นแบบนี้เราจะแจ้งความได้หรือเปล่าครับ ว่าเขาขายของ
ไม่รู้ตรงนี้ไหม
ขายของเกินไป
เมื่อกี้
ครับ นี่นะครับ อีกลูกหนึ่ง
ขาดแน่
นี่ถ่ายผมนี่มา
นี่นะครับ อีกลูกหนึ่ง เหล็กนะครับ จุด
แล้วก็วิ่งอะ
วิ่งแล้ว
กูอยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้
ไม่เคยย้อยเลย เหยียดแบกขาก็ขา
นี่ใครจะกล้าหามเกลครับเนี่ย ถ้าเกิดมันยังขายวางในตลาด โอ้ย ไอ้เหี้ย
ขาดเลย เย็ดเป็ด
นี่คือขาดท่อนนะครับ
เหล็กนะครับนี่
นี่
นี่คือเหล็กนะครับ
ขาดท่อนครับ
ดูเลย
เราจะทำยังไงดี